แมงลักโอ้ยใบแมงลักนี่ถ้าไม่ใส่นะมันจะ ไม่ใช่เลยนะเนี่ย มันต้องใส่นะหอมเลยพอใส่ใบแมงลักไปนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแน่นอนตอนนี้ เสร็จแน่นอน มาค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่ ถาดกันนะคะ มากินข้าวกันค่ะมากินข้าว จะกินข้าวหรือจะไม่กินข้าวดี ขอบคุณหลายๆนะคะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราจะวางยังไงดี เราจะวางยังไงดีให้มันได้ ให้มันได้ อย่างที่เราต้องการ ขอบคุณหลายๆนะคะมาค่ะมากินข้าวกันนะคะ ขอบคุณนะคะแม่น้องเลสวัสดีค่ะแม่น้องเลพี่เปิ้ล บางบางบาง thank you so much นะคะขอบคุณน้องดานะคะขอบคุณป้าควรนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะบัง ลงแล้วเหรอบัง ฮัลโหลฮัลโหล Golden G O G O L D E N นะคะสวัสดีค่ะ Hello my friend thank you so much นะคะ I love you I love you นะคะเดี๋ยวเรามา ใส่ถาดนี้เลยดีกว่านะคะ ใส่ถาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะมากินข้าวกันนะคะ บอกว่าชวนเพื่อนกินข้าวไม่เสร็จสักทีนะคะไม่เสร็จสักทีนี่นะเราตักใส่ถาดนี้เลยนะคะ เอางี้เลยดีกว่า นี่ นี่มาค่ะมาค่ะ Hello my friend นี่เราตักเราจะไม่กินข้าวนะเราจะกินอันนี้เล่น <laughs> นึกออกแล้วไม่กินข้าวดีกว่า กินอันนี้เล่นเลยดีกว่า นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่แวะมากินด้วยกันนะคะ แกงเปิดนะคะ แกงเปิด <laughs> ชิ้นใหญ่ๆ นี่จองไว้ก่อน <laughs> มาค่ะบาง มาค่ะคน ใครอยู่บ้างมากินด้วยกันเลยนะคะ กินด้วยกันทุกคนเลยนะคะ นี่ มาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ จะบอกให้ เรากินคนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีใครกินกับเราเราก็กินคนเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ นี่ ชิมก่อนนะคะ อร่อย อร่อยอร่อย มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ หนึ่งถาดนะคะ Thank you so much hello my friend มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ แกงเปิดนะคะ แกงเปิด ใส่ฟักทอง ใส่ปลาร้าน้ำปลาใส่ข้าวเบื่อ ใส่ผักอะไรนะ น้ำใบยะนางนะคะ อร่อยอร่อยสุดยอดมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ